7 นิ้วเขาวัดยังไงอะเฮียคำว่า7 นิ้ว
7 นิ้วก็คือตรงนี้ไง
อ๋อการอ่านขนาดลูกกลิ้งเวลาช่างสั่งซื้อลูกกลิ้งเฮียใช้ยี่ห้อไหน
เจ็ด โซมิก
ใช้มานานแล้วยัง
ก็ใช้แต่ยี่ห้อนี้แหละส่วนใหญ่
หรอ ลูกกลิ้งมันเกี่ยวกับยี่ห้อด้วยไหม
ก็เกี่ยวผลมันไม่เหมือนกัน
หรอ
อืม
แต่ก่อนซื้อที่ไหนแต่ก่อนไม่ได้สั่งออนไลน์นี่
แต่ก่อนไม่ได้สั่งออนไลน์
แต่ก่อนซื้อร้านแถว
ก็ร้านฮาร์ดแวร์
อ๋อ
หรือแบบโมเดิร์นเทรด
Modern Trade
อันนี้เหรออันนี้ก็ได้ประมาณสัก สามหลัง
สามหลังแล้วขนาดต่างกันยังไงอ่ะไหนดูดิ
สามหลังสี่หลังนะประมาณ
อ่ะไหนดูขนาดดิเฮีย
มี7 นิ้ว
7 นิ้วเขาวัดยังไงอะเฮียคำว่า7 นิ้ว
7 นิ้วก็คือตรงนี้ไง7 นิ้ว
ความกว้าง
กับ10 นิ้วก็จะใหญ่ออกมาอีกสาม
อันนี้สั่งมากี่ขนาด
สั่งมาสองขนาด
อ่ะไหนดูที่7 กับ10
7 โอ้10อยู่ข้างล่างแล้วตอนเนี้ย
อ่ะขอ7ขอ10หน่อย
10
อ๋อการอ่านขนาดลูกกลิ้งเวลาช่างสั่งซื้อคือความยาวนะเพื่อนๆแล้วหลังนึงเนี่ยสัดส่วนการใช้ลูกกลิ้ง10
7 อืม
นิ้วกับ7 นิ้วเหรอ
ใช่ใช่
ต่างกันยังไงแบบกี่อัน
เออ
สัดส่วน
ก็7 นิ้วอาจจะใช้สัก สี่ สี่ห้าอันแล้วก็10 นิ้วอาจจะใช้ประมาณสักสองอัน อะไรเงี้ยประมาณนั้นสองอันสามอัน
10 นิ้วคือ แบบรูดแผงใหญ่
สองอัน ใช่สองอันสามอันอะไรเงี้ย
รูดแผงใหญ่แต่ถ้าเกิดว่าผนังที่มันมีแบบพวกช่วงหน้าต่างข้างหน้าต่างก็อาจจะต้องเป็นลูกกลิ้งขนาดเล็ก
อืม ครับ ใช่ถูกต้อง เก็บ พื้นที่แคบ